สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้ายงวดประจำวันจันทร์ที่ 19 เมษายนนะครับ ก็ ลาวพัฒนานะครับก็ได้หยุดไปนะฮะเป็นวันปีใหม่ของเขาใช่ไหม <laughs> สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขกันด้วยนะครับ เมื่อวานผ่านไปนะฮะสำหรับชุดฮานอย <laughs> โอ้โห เพิ่งลงวันแรกก็เล่นเราซะแล้ว <laughs> เป็นยังไงกันบ้างตื่นนอนกันหรือยังทำงานกันหรือเปล่าครับ ก็จะพยายามวิเคราะห์ลงให้ทุกวันนะฮะถ้าร่างกายก็ดีขอบคุณมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้แก่กันนะฮะช่วงนี้ก็ท่านใดอยู่จังหวัดไหนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยฮะจังหวัดผม <laughs> เป็นพื้นที่สีแดงนะครับอำเภอบางละมุงนะฮะอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ ที่มีไวรัสเนาะอ่ะ ไม่เป็นไร โควิดนะฮะเราก็ต้องสู้กันต่อไป นะครับผมก็พยายามดูแลรักษาตัวนะฮะถามว่ามีไข้บ้างอะไร <laughs> โห เหนื่อยเครียดนะฮะท่านผู้ชมหลายๆอย่างเราก็ต้องทำงานเนาะอ่ะเรามาสู้กันเลยครับเรามาดูกันวันที่12นะฮะเดี๋ยวดูผลก่อนเนาะผลออกอะไร793นะฮะ17 793 17ครับงวดที่แล้วเข้าเป้าจำไม่ได้ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรฮะ19เมษายนละ สงกรานต์ผ่านไปฮะสิ้นเดือนก็จะตามมาเนาะ ลาว โค้งสุดท้ายฮะ ลาวโค้งสุดท้ายเนี่ยจะออก สองทุ่มครึ่ง นะฮะ จริงๆจะออกทุกวันจันทร์กับทุกวันพฤหัสนะ อ่ะผมคิดว่างวดนี้นะฮะใครติดตามอยู่ก็รับชมได้ผมคิดว่า8มาฮะ ชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ84ฮะ82ปิดท้ายด้วย80ครับ ต่อมานะฮะ83 87ปิดท้ายด้วย89ครับ ชุด2ตัวสุดท้ายผมคิดว่าจะเป็น60แล้วก็62นะครับพี่ๆทุกท่าน เรามาดู3ตัวกันวันนี้ครับ584ครับ582ปิดท้ายด้วยอะไรเอ่ยฮะ580ครับ หลักร้อยนะฮะให้5นะครับตัวเด่นให้8การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับมีความสุขในเดือนเมษายนนะครับแห่งวันสงกรานต์นะฮะก็ หลายๆท่านก็เดินทางกลับบ้านแล้วเดินทางอย่างปลอดภัยเนาะ วันจันทร์เริ่มต้นทำงานก็ขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขนะครับสู้นะฮะไปไหนสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆที่สำคัญการล้างมือนะฮะล้างมือให้บ่อยๆนะครับเจลแอลกอฮอล์นะครับ ก็ฉีดได้ฮะ นี่ฮะฉีดแล้วก็เช็ดตลอดนะครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้จบลงไปแล้วขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ